เกิดอะไรขึ้นเมื่อลุงคุณเล่นบาสดูกันอ้อ คิ้วเหลือเกิน
พี่ทำไงอะพี่สอนผมด้วยดิ ทำไงเนี่ย โอ้โยนยังไงก็ลงพี่ โยนทำไมอะเหนื่อยไหมลุง หันมองไปไอ้เบอร์51เอาบ่ ฮะ แกไหมกูโยนนะฮะ ตายทำได้แค่30กว่าแต้มกากที่หายเลย เล่นให้แม่มึงดูนี่ ยืนสตูขมิบเลยเนี่ยโอ้ ทำได้อย่างกูหรือเปล่า นี่ดูนม นะ หรือ4 วิกูยังได้ เอา ยังไม่หยุด ทำไมไม่ลง ลง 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 พ่อเป็นอะไรหรือเปล่าพ่อเป็นยากาห่วงใยเหรอครับแหมเก่งเหลือเกิน ลูกนี้ไม่ลงกลับบ้านละ เฮ้ยเหนื่อยเหงื่อออก มึงเห็นนั่นไหมมึงเห็นนั่นไหมไอ้แกแม่งโคตรเก่งเลยมึงทำเฮี้ยอะไรได้แค่นี้เนี่ยไอ้ควายเอ้ยไอ้แว่นโอ้ย